สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับมาพ้อกันช่วงเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะแดดกำลังออกนะครับ รู้สึกว่าแสงแดดแยงตาขนาด <laughs> นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสวนผักแก้วคืองามผักแท้นะครับ จะเริ่มเติบโตได้ เป็นที่น่าพอใจนะครับ คงจะเกิดมาจากการปรับปรุงดินที่ดีนะครับพี่น้องปรับปรุงดินดีนะครับ ปรับปรุงได้ดินได้นะครับความเป็นกรดเป็นด่างพอเหมาะนะครับ ปุ๋ยดี ตลอดจนสภาพแวดล้อมก็ดีบรรยากาศให้เนี่ยแสงพอนะครับ พี่น้องเบื้องต้นอัน ดอกบานชื่นนะครับใบเหลื่อมยุบๆเลยพี่น้องนะ กำลังดอก แต่ก็มีคือกันได้ที่ปลูกเราบ่งามนะครับพี่น้องนะครับซึ่งอันนี้ก็พี่น้องหลายท่านถามเขามาอยู่ว่าปลูกไปแล้ว บ่งามนะครับทั้งที่ปุ๋ยก็ใส่ดินก็ปรับปรุงดี ก็ยังบ่งามอยู่ยังบ่ขึ้นอยู่เพราะเพิ่มไม่ได้อยากตายท่านสาเหตุมาจากหยังนะท่านนะครับ นั่นเพื่อเอิ้นว่าพืชไม่กินปุ๋ย หรือพืชเอาปุ๋ยไปใส่บ่ได้นะครับเพิ่นเอิ้นว่าพืชเอาปุ๋ยไปใส่บ่ได้ใส่ปุ๋ยอยู่แต่ว่าพืชเอาไปกินบ่ได้นะครับ มันเป็นหยังมันมีผู้ใดห้ามมันจึงเอาไปกินบ่ได้มีผู้ใดห่วงอยู่บ่ นะครับสาเหตุที่พืชเอาปุ๋ยไปกินบ่ได้นะครับละ แม้ว่าพี่น้องเขาจะดูแลดีแต่ซื้อปุ๋ยอย่างดีมาใส่ นะครับพี่น้อง <coughs> โรคและแมลงกับเบื้องอย่างดีนะครับแต่พืชก็ยังบ่งามอยู่เอิ้นว่าพืชเอาปุ๋ยไปกินบ่ได้นะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆนะครับก็มีอยู่ประมาณ 3-4 อย่างนะครับที่พืชเอาปุ๋ยไปกินบ่ได้นะครับ อย่างแรกสุดเลยก็คือเป็นน้ำปุ๋ยเอง นะครับเป็นน้ำปุ๋ยเอง อย่างเช่นอาจจะถือปุ๋ยปลอมปุ๋ยบ่มีธาตุอาหารบ้างละ หรือธาตุอาหารนิดเดียวนะครับธาตุอาหารแทบจะบ่มีเลย เนื่องจากว่าปุ๋ยเสื่อมสภาพบอกคือปุ๋ยจะได้ก็ไม่รู้ <laughs> ใส่ไปแล้วบ่งามนะครับพี่น้อง นะครับ หรือพี่น้องใส่ปุ๋ยบ่ได้สัดส่วนนะครับพี่น้องใส่หน่อยจนเกินไป หรือใส่ปุ๋ยในช่วงที่พืชบ่ต้องการนะครับ อย่างเช่น <coughs> ช่วงแรกๆเนี่ยพืชกำลังเจริญเติบโตเนี่ยเขาจะต้องการธาตุไนโตรเจนหรือธาตุไนโตรเจนสูงนะครับแต่พี่น้องไปใส่ธาตุโพแทสเซียมสูงจังซี่ เช่นปลูกผักกำลังขึ้นอยู่สิไปฟาดใส่0060ใส่นี่ นะครับ มันก็บ่ถือเนาะพี่น้องเนาะ ธาตุอาหารนั่นก็จะสูญเปล่าเนื่องจากว่าพืชมันยังบ่ทันใส่นะครับพี่น้องมันยังบ่ทันใส่ธาตุซุมนี้นะครับเนื่องจากว่า มันยังน้อยอยู่สิ่งที่มันอยากใส่สิ่งที่มันต้องการก็คือไนโตรเจนนั่นเอง แต่พี่น้องไปใส่โพแทสเซียมให้มันก่อนทั้งสินะครับหรือช่วงที่พืชต้องการธาตุโพแทสเซียมช่วงกำลังติดหมากติดผล พี่น้องบ่ใส่ให้ดันไปใส่ไนโตรเจนนั่นสินะครับพี่น้อง นะครับ ซึ่งเอื้นว่าการใส่ปุ๋ยไม่ตรงกับความต้องการของพืชเนาะนะครับ สาเหตุที่บ่อย่างง่ายที่แรกก็ จากปุ๋ย อันที่สองนะครับสาเหตุที่สองคือเกี่ยวกับพืชเองนะครับพี่น้องเกี่ยวกับพืชเองพืชนั่นอาจจะ ติดโรคนะครับพี่น้อง หรือต้นที่บ่สมบูรณ์นะพี่น้องเอามาปลูกนะครับพี่น้องแค่แกนแกนบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว บ้านเฮาเอิ้นว่าเป็นสร้างมาต่อกันเป็นคนก็ได้นะครับพี่น้องเป็นต้นที่บ่ค่อยสมบูรณ์ระบบรากบ่ดีมั่งละนะครับเมื่อพี่น้องเอามาปลูกใส่ปุ๋ยใส่หยังเข้าไป นะครับ มันก็บ่สามารถดูดธาตุอาหารไปกินได้หรือถือ ศัตรูพืชรบกวนถือโรคจังซี่หรือแมลงสิเช่น แมลงใต้ดินไปกัดกินหากจนเบิดหากพืชส่วนที่จะดูดปุ๋ยน่ะนะครับพี่น้องพอหากดูดปุ๋ยบ่มีใส่ปุ๋ยเข้าไปพืชก็เอาปุ๋ยไปกินบ่ได้ ก็บ่ใหญ่บ่เจริญเติบโตเนาะนะครับนี่เป็นน้ำพืชนะครับพี่น้องเอิ้นว่าเป็นน้ำพืชนะครับ อันที่สามสำคัญเลยล่ะบัดในตัวนี้นะครับสาเหตุที่พืชบ่ค่อยอยากใหญ่คือเป็นน้ำดินนะครับพี่น้องดินนะครับพี่น้อง ตรง ที่พี่น้องเขาปลูกนั่นแหละนะครับพี่น้องเช่นดินอาจจะเป็นดินที่กรดจัดจนเกินไปเป็นกรดแห้งโพดนะครับพี่น้อง ดินที่เป็นกรดจัดเนี่ยครับพี่น้องจะดูดซับธาตุอาหารหลัก3ตัวไว้เลยเด้บ่ค่อยปล่อยออกมานะครับปล่อยธาตุอาหารออกมาบ่ได้นะเพิ่งว่า ดึงธาตุอาหารหลักไว้เลย NPK เนี่ยไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ย ดินที่เป็นกรดจัดๆเนี่ยนะต่ำกว่า 6.5 ลงไปว่าเถอะนะครับพี่น้อง 6.5 5 4 3 2 1 0 นี่ถือว่าเป็นกรดนะครับ กรดยิ่ง เลขตัวเลขต่ำลงไปเท่าใดยิ่งเป็นกรดแห้งนะครับยิ่งดูดธาตุอาหารไว้แห้งโดยเฉพาะธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตในระยะแรกใน NPK นี่ นะครับพี่น้องอันนี้ก็ เฮ็ดให้พืชบ่เจริญเติบโตถึงว่าพี่น้องจะใส่ปุ๋ยเข้าไป พืชก็เอาไปกินบ่ได้เนื่องจากว่าถูกดินดูดไปเบิด นะครับพี่น้องหรือบ่ซั่นก็ถ้าหากเป็นด่างจนเกินไป ว่ากันตั้งแต่8 9 10 11 12 13 14นี่ก็อันนี้ก็บ่เจริญเติบโตอีกธาตุอาหารหลัก3ตัวหลักๆนี่ NPK นี่ก็ถูกดูดไว้อีกละพืชเอาไปกินบ่ได้ฉะนั้น สาเหตุที่พืชบ่ใหญ่เนี่ยอาจจะกรดจัดเกินไปหรือด่างจัดเกินไปก็เป็นได้นะครับฉะนั้นต้องมีการตรวจวิเคราะห์ดินนะครับเคลื่อนด้วยเครื่องมือคร่าวๆก็ได้เนาะนะครับ หรือเบิ่งลักษณะ ดินแหล่งกำเนิดดินสิก็ได้คือกันอย่างเช่น ดินเป็นกรดจัดนะดินที่มีน้ำท่วมขังอยู่ตลอดดินที่มีความชื้นสูงอยู่ตลอดนั่นสินะครับพี่น้องก็อาจจะเป็นดินกรดนะครับ ใส่ปุ๋ยเข้าไปกับพืชบ่ได้กินเต็มที่นะครับพี่น้องฉะนั้นต้องเบิ่งดินให้ดี หรือบ่ซั้นก็ ดินอาจจะแน่นทึบจนเกินไประบายอากาศระบายน้ำบ่ได้นี่ก็มีผลนะครับพี่น้อง เพราะว่าธาตุอาหารพืชมันก็จะต้องไปกับน้ำไปกับความชื้นนะครับ ในห้อมห้อมเนี่ยนะครับ พืชก็บ่สามารถเอาปุ๋ยไปกินได้คือกัน นะครับอันนี้เอิ้นว่าเป็นน้ำดิน นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยแหละครับต้องปรับปรุงให้ได้นะครับพี่น้อง นะครับซึ่งการปรับปรุงเบื้องต้นก็บ่ได้ยากนะครับพี่น้องปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ของเฮานี่ใส่เข้าไปเลย นะครับพี่น้องใส่เข้าไปเลยนี่คือจังใจแก้วแฟมิลี่ใส่เข้าไปนี่ เมื่อปลูกผักเข้าไปมันก็ติดทันทีเลยนี่นะครับเนี่ยเอิ้นว่าปรับปรุงดินได้ดินพอดี ดินนะครับ ดินเหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชนะครับ สาเหตุ ที่พืชเอาปุ๋ยไปกินบ่ได้ก็มาจากดินก็มีเนาะนะครับ ต่อไปนะครับ สาเหตุอันสุดท้ายก็คือสภาพแวดล้อมนะครับ บางเทื่อก็ครึ้มอยู่เบิดปีเบิดชาติบ่เห็นแดดจ้ากเทื่อนี่นะครับพืชต้องการแสงสังเคราะห์แสงบ่ได้นี่ก็บ่สามารถ จะเริ่มเติบโตได้คือกันแม้ว่าจะเอาปุ๋ยไปกินได้แต่ว่าเอาไปสังเคราะห์แสงบ่ได้เอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆบ่ได้ บ่มีพลังงานในการสังเคราะห์แสงเนื่องจากบ่มีแดดนั่นสิ ก็บ่เจริญเติบโตนะครับพี่น้องนะครับ โดยเฉพาะเขต ร้อนชื้นของเฮาเนี่ยครึ้มอยู่จะขามือตัวกันบ่จะขึ้นเลย พี่น้องสังเกตเขานะครับดำหน้าแล้วถ้าแดดบ่มีนี่ อยู่หั่นละของยังอยู่หั่นละบ่ขึ้นนะครับพี่น้องบ่ขึ้นจนกว่าจะได้รับแสงนะครับอันนี้เอิ้นว่าเป็นน้ำสภาพแวดล้อมแต่ก็ เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมบ่ค่อยเป็นปัญหาเนื่องจากเขตเฮาบ่มีปัญหาเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมเนาะที่จะมีปัญหาจริงๆก็คือดินนะครับพี่น้องดิน นะครับตัวปัญหาหลักเลยล่ะที่เฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตหรือบ่เจริญเติบโตจะได้กินหรือบ่ได้กินจะใหญ่หรือบ่ใหญ่ นะครับหลักๆมาจากดินที่เฮาปลูกนั่นเองนะครับพี่น้อง เพราะว่าดินนะครับเมื่อใส่ไปโดนๆขาดความอุดมสมบูรณ์ แร่ธาตุบ่ค่อยมี นะครับหรือดินมีสภาพว่าเป็นสภาพเป็นกรด จัดด่างจัดนะ สาเหตุหนึ่งมาจากการใส่มาแต่นานการใส่มาโดนหรือการใส่ปุ๋ย บางชนิดมากจนเกินความจำเป็นเช่นปุ๋ยเคมีสิ่งยันแต่บ่งามทื่นใส่ทื่นใส่สุดท้ายสะสมในดินกลายเป็นดินกรดก็มีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มื้อนี้ก็เลยเอามาฝากกันเจ้าครับว่าพืชเป็นหยังจังบ่ค่อยงามทั้งที่ดูแลดีใส่ปุ๋ยดีรดน้ำดีนะครับก็สาเหตุหลักๆมา 3-4 อย่างนะ ซึ่งอันดับหนึ่งก็คือดินนั่นเองนะครับสาเหตุมาจากดินนั่นเองนะครับถ้า ดูแลดินได้ปรับปรุงดินได้นะครับ ก็คงอันอื่นก็คงจะบ่มีปัญหาสำหรับปุ๋ยนะครับเราสามารถแก้ไขได้ ปุ๋ยบ่ดีก็เฮ็ดปุ๋ยให้มันดีหาปุ๋ยที่มันดีมาใส่ นะครับพี่น้องพืชบ่ดี เวลาจะปลูกเวลาจะหยังก็เลือกต้นที่มันแข็งแรงสมบูรณ์ บ่มีโรคแมลงรบกวนเอามาปลูกนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นการแก้ปัญหาแบบง่ายๆนะครับส่วนแก้ปัญหาเกี่ยวกับดิน อันนี้ต้องอาศัยความชำนิชำนาญหลักวิชาการในจักหน่อยนะครับพี่น้อง แต่สำหรับเกษตรกรแล้วคลุกคลีอยู่กับดินมาตั้งแต่เกิด จนใหญ่จนงอกนะครับก็คงจะเข้าใจดินดีก็คงจะไม่มีปัญหานะครับ การปรับปรุงดินหลักๆก็คือวัสดุธรรมชาติปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนี่สำคัญเลยนะครับพี่น้องนะครับ เอาคลิปนี้คงจะพอพี่พอน้องเพียงแค่นี้บัดนี้นะครับคลิปหน้าไม่ยังดีๆจังพอกันไม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจครับขวัญใจชาวทุ่งนะครับจะแนะนำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้เอาเรื่อง พืชไม่กินปุ๋ยว่าซั่นหรือพืชเอาปุ๋ยไปกินบ่ได้ <laughs> สาเหตุมาจากหยังแน่นะครับก็บอกพี่บอกน้อง